ข้อ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้าแต่พรหมหม้อน้ำที่แตกแล้วจะกลับประสานให้ติดกันดังเดิมไม่ได้ฉันใด ข้อที่บุคคลเศร้าโศกถึงคนผู้ล่วงลับไปแล้วก็มีอุปมาฉันนั้นเหมือนกัน บุตรของนายของหม่อมฉันนั้น เมื่อพวกญาติประชุมกันเผาอยู่ย่อมไม่รู้สึกถึงความคร่ำครวญของพวกญาติ เพราะเหตุนั้นหม่อมฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงท่าน ท่านไปสู่คติของท่านแล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุทกุมโพความว่าหม้อน้ำอันบุคคลยกขึ้นตกลงแตกเป็นเจ็ดชิ้นแล้วจะประสานให้ติดสนิทดังเดิมไม่ได้ฉันใด ความเศร้าโศกเนืองๆแม้ของบุคคลผู้ตามโศกถึงชนผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น ย่อมสำเร็จผลเหมือนฉะนั้นแล เพราะคนที่ตายแล้วใครๆไม่อาจจะให้เป็นขึ้นอีก คนมีฤทธิ์เท่านั้นพึงอาจประสานหม้อที่แตกแล้วด้วยอานุภาพแห่งฤทธิ์แล้วให้เต็มด้วยน้ำได้ แต่คนที่ทำการกิริยาแล้วใครๆไม่อาจจะทำให้กลับคืนเป็นปกติได้แม้ด้วยกำลังฤทธิ์แล